ขาใครยาวก้าวได้ก็ต้องก้าวสิคะ นี่คือสาวน้อยมีนา เธอซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของความสูงและขาที่เรียวยาว นาทีนี้เนี่ยความสุขถูกเติมเต็มให้ตลอดเวลาเลยจริงๆครับสำหรับสาวน้อยจากดงใหญ่ตัวนี้ อ่างน้ำในคอกส่วนตัวก็มีแล้ว อยากเล่นตอนไหนก็เล่นได้สบายไม่ต้องขอใคร กลางวันร้อนก็พุ่งก็ไปแช่ลงอ่างได้ทันที เล่นน้ำเบื่อก็ขึ้นจากอ่าง และก็ไปหาอย่างอื่นเล่นต่อ ไม่ง้อ และก็รอน้ำอีกต่อไปครับ พี่ฐานเนี่ยแอบมาส่องสภาพความเป็นอยู่ของสาวน้อยมีนาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอยังไม่เลิกออกจากพื้นที่เปียกน้ำครับ เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันชุ่มน้ำ ซึ่งช้างเนี่ยเขาชอบครับ ใช่เลยค่ะพี่แอด หนูไม่ชอบเลยค่ะ ถ้าอากาศมันร้อน แสดงว่าต่อไปนี้จุดนี้จะเป็นจุด checkpoint ของหนูนะสิ มีนา ใช่แล้วค่ะพี่แอด มีนาครับ กลางคืนอย่าแอบมาเล่นนะลูก เดี๋ยวจะป่วยเอา เล่นกลางวันน่ะพอแล้ว หนูจะพยายามเชื่อฟังนะคะพี่แอด ดูสภาพพื้นที่บ้านของมีนาตอนนี้สิครับ เละแค่ไหน ผมจะบอกให้ว่านี่คือบ้านของสาวนะครับ บ้านของสาวน้อย ที่มีหน้าตาที่สวยงามมากๆ ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ทำหน้าที่เฝ้ามองดูการเจริญเติบโตของน้อง และก็พัฒนาการในแต่ละวันของเขาเลยนะครับ แล้วก็นำมาบอกเล่าบอกกล่าวในรูปแบบการนำเสนอของผมครับ เราเนี่ยต้องดูแลมีนาไปอีกนานเลยครับ ผมเนี่ยพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าผิดพลาดอะไรในการนำเสนอก็บอกกล่าว และก็แจ้งผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ